สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเที่ยวเบาๆนะคะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวชะอำกันนะคะ2 คืน เนื่องจากว่านัดกับคุณเพื่อนนะคะ คุณหลานปิดเทอมก็เลยจะพาคุณเพื่อนและคุณหลานไปเที่ยวกัน อ่าฮะเราเริ่มต้นด้วยกันว่าเราจะไปเที่ยวฟาร์มแกะป่ะไม่ใช่ มันเป็นสวนสัตว์ใช่ป่ะ คุณเนี่ยขับรถอยู่มันเป็นสวนสัตว์แล้วก็ เนี่ยคลิปนี้น่าจะเน้นกินอย่างเดียวเลยแหละ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ ว่าคลิปนี้ชะอำ2 คืนเราไปนอนที่ไหนและเราไปกินอะไรกันบ้างนะคะ อ๋อลืมเมาส์คลิปนี้นะคะ เราจะใช้ iPhone 15 Pro Max ใช่ปะiPhone 15 Pro Max ถ่ายทำคลิปตลอดทางเลยนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ติดไมค์นะ มันก็น่าจะเสียงแบบเสียงดังบ้างเสียงเบาบ้างเดี๋ยวรอดูคลิปนี้กันนะคะ คุณเพื่อนพามานะคะก๋วยเตี๋ยวแคปรัน
เล็กสองมีหนึ่ง
นี่ค่ะระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวนะคะเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวก็จะมีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะคะไม้ละ5 บาทจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือแคปลั่นค่ะ
นี่เลย
ทำไมถึงแคปลั่น
ใหญ่ขนาดนี้
รสเผ็ดๆปลาแรมปลาแรม
อืมเออ อ่านี่
ก๋วยเตี๋ยวหมูน่ากินมาก
เออ
ต้นดีนะ
อ่าฮะ
รสเผ็ด เปรี้ยว
อืม
แต่ไม่แบบว่า ไม่น่ากลัว <laughs> ไม่แบบเผ็ดลงนรกอะไม่ใช่แบบนั้น
อ่าอ่าอ่า
แต่นี้มีรสอยู่นะ ดีดีดีกินก่อนนะ
ครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านข้าวแช่แม่ออนนะคะ เพชรบุรีตะกี้คิวยาวมาก ไม่กล้าถ่ายคนเยอะ สั่งไปแล้ว5 ชุดนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เขาตามฉันมาใช่ไหม <laughs> เขาตามตะกร้าฉันมาใช่ไหม คนนั้นคือสบายขั้นสุด ตัวใหญ่มากเลย รอบนี้นะคะ เรากลับมาพักกันที่แวนหัวหินอีกแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็นห้องดีลักซ์ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะ นี่ก็จะมีติดสระว่ายน้ำแบบนี้เลยค่ะ ภายในห้องนะคะ นี่มีทีวีจ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าเนาะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีห้องน้ำที่แยกกันเป็นซ้ายขวา กระจกตรงกลางจ้า ที่นี่เป็นคืนที่2นะคะ ที่เราอยู่กันที่ชะอำ ที่นี่ก็คือซันมารีนาค่ะ ห้องที่เราพักเป็นห้อง Deluxe Pool Access นะคะ มีมุมโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็มีกระจกเต็มตัวด้วยค่ะอีกหนึ่งบาน มีที่วางของ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ แยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ เป็น rain shower นะคะ แยกโซนห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ มีหน้าต่าง มองออกไปข้างนอกจ้า มุมนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็มีของใช้ค่ะ มื้อเย็นวันที่2ของเรานะคะ ตอนนี้หมออยู่กันที่ร้านครัวยินดีค่ะ จังหวะว่าคุณเฮียไปเปิดเจอใน Google นะคะ เราก็เลยมาร้านอาหารใหญ่ดีกันนะคะ นี่เลย เราก็จอดรถกันข้างหน้านี่เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันนะคะ จ้า เมนูนี้คือ อะไรวะลืม
หมึกผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็ม ต่อด้วยทอดมันอะไรนะ
ทอดมันปลาอินทรี
ทอดมันปลาอินทรีแกงส้มชะอมกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาห
อืม
่ อหมกปลาเล
อืม
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ครับ
ไก่ทอดกรอบ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นหลนใช่ป่ะหลนนะหลนปู
หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่
ต่อด้วย หอยนางรมทรงเครื่อง
อืม
ทั้งหมดนี่เรากิน4คนค่ะ คุณป้ายังคุยกันอยู่ในครัวว่าไม่น่าจะกินหมดหรอกสั่งเยอะขนาดนี้ที่ไหนได้ ไม่เหลือ อร่อยมากทุกคน ร้านนี้เลยค่ะ เด็ดมาก ไปดูในเบื้องหลังเมื่อกี้นะคะ4คน10จานใช่ป่ะเพื่อน
สองโป้ง
ไม่มีอะไรเหลือ
ไม่เหลือ
อร่อยมาก ร้านลับในซอยลึก อยากให้ทุกคนได้มาลอง
เดี๋ยวเราจะหามา
อยากให้ทุกคนได้มาลอง
อืม
อร่อยมาก
อืมเดี๋ยวจะหาร้านแบบนี้มาฝากบ่อย
ทุกคนต้องโดนนะคะ ทุกคนต้องโดนราคาดีด้วยไม่แพงเลย
ๆอืม อืม
ดีมาก เดี๋ยวขึ้นบิลให้ดู จบแล้วนะคะสำหรับทริปกรุงเทพหัวหิน 3 วัน 2 คืน เราย้ายที่นอน 2 ที่แล้วก็กินกันแบบหนักหน่วงมากเลยนะคะถ้ายังไงเนี่ยดูแล้วเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกหนูหน่อยนะว่า iPhone เนี่ยมันถ่ายแล้วรอดไหมกับวิดีโอเนี่ยแบบ ไม่ได้ใส่ไมค์เนาะเราไม่ติดไมค์เลยแล้วเราก็ใช้กล้อง iPhone 15 Pro Max ล้วนๆเลยสำหรับคลิปนี้ ภาพชัดไหมคมไหมเสียงใช้งานได้ไหม ถ้าดูแล้วก็เมาท์มอยให้หมอฟังหน่อยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย